คนน้ำพองมื้อนี้พาพี่น้องมารีวิวมอเตอร์ไซค์ค่ะ มอเตอร์ไซค์เขาไหมค่ะพี่น้องเวฟ125คันผู้ใดพลาดคันนี้ก็ถือว่าเสียใจเด้อค่ะเด้อค่ะก็เป็นเวฟมอเตอร์ไซค์เวฟ125ค่ะ หัวฉีด ไอ เวฟไอเนาะค่ะเนาะค่ะเดี๋ยวเรามาเบิ่งค่ะก่อนเราสิไปเบิ่งค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคนน้ำพองเนี่ยเด้อค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะรถสภาพเดิมๆอยู่ค่ะพี่น้องค่ะรถสภาพเดิมๆมากับบริษัทเลยจังเป็นเครื่องจังสี่ค่ะ เป็นเครื่องจังสี่ก็ไม่ๆอยู่เด้อค่ะบ่เยิ่มบ่เยี่ยมมีหยังจักเม็ดเครื่องแห้งแห้งค่ะพี่น้องค่ะ เป็นล้อธรรมดาค่ะพี่น้องค่ะ เป็นล้อธรรมดาค่ะล้อสีธรรมดาเลย สภาพเดิมๆค่ะพี่น้องคือมากับไอ้ตัวรถเลยค่ะ มากับรถเลยค่ะ เดี๋ยวค่ะเฮาก็สิเบิ่งรอบคันอันนี้เป็นเวฟร้อยเวฟ125หัวฉีดค่ะพี่น้องค่ะ เป็นเวฟร้อยไอหัวฉีด ค่ะ สภาพเดิมๆเลยค่ะก็สิมีตำหนิแหน่นิดหน่อยคือขูดขีดหมองนี้ค่ะนะเบิ่งบ่คักก็บ่เห็นดอกค่ะพี่น้องบ่เห็นเลยนี่ค่ะเฮาก็ขายตามสภาพเนาะค่ะเนาะขายตามสภาพจังซี่ก็สิไล่แหน่นิดหน่อยค่ะไล่แหน่นิดหน่อยหมองสิแต่ว่าก็ดีๆเด้อค่ะนี่ เป็นไฟเกียร์ไฟเกียร์ก็ออกหมดทุกอันทุกแนวคนน้ำพองเพิ่นเปิดให้คนน้ำพองเบิ่งแล้วค่ะนี่ค่ะ เป็นไอ้กระจก เป็นไฟลงไฟเลี้ยวเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาออกหมดค่ะพี่น้องค่ะ ออกหมดเลยค่ะ อันนี้ก็สิเป็นเบาะหนังค่ะเบาะหนังค่ะใหม่ๆอยู่เลยค่ะนี่ ค่ะ รถสภาพเดิมๆค่ะพี่น้องค่ะ เป็นรถบ้าน เป็นรถสภาพเดิมๆค่ะพี่น้อง เป็นโซ่เป็นโชคกะ โชคไม่บ้านี่เหรอ โชคไม่บอกค่ะ ค่ะ เป็นโชคไม่ก็สิแม่ไม่มันตัวโชคนี่ค่ะล้ออันนี้ก็สิเดิมๆเลยค่ะ นี่เดิมๆเลยก็สิเปลี่ยนแน่เป็นยางเนาะค่ะเนาะค่ะก็ธรรมดาเฮาใส่งานเนาะค่ะเนาะค่ะ แต่ว่าเป็นเครื่องเป็นหยังสิแห้งแห้งค่ะพี่น้องแห้งคอลอยอยู่ค่ะ เบิ่งดูค่ะ เป็นล้อธรรมดาเบิ่งเด้อบ่มีหม่องเยิ่มหม่องเยี่ยมจักเม็ดค่ะพี่น้องค่ะเฮาก็สิขายตามสภาพเนาะค่ะเนาะขายตามสภาพค่ะจังซี่ก็สิมากับรถเด้อค่ะ นี่เฮาเบิ่งตำหนิได้เลยตำหนิหน่อยๆไล่ๆหน่อยๆค่ะพี่น้องคันเฮาบ่สังเกตเฮาก็สิบ่เห็นเลย ค่ะนี่เบิ่งเครื่องข้างในค่ะพี่น้อง เครื่องข้างในดีๆอยู่ค่ะนี่แห้งๆเลย นี่ค่ะ เป็นล้อธรรมดาค่ะพี่น้องค่ะ เป็นล้อธรรมดาเป็นเครื่องข้างใน ไฟตรงไฟตามีเบิดเอาจังซี่ก็เดิมๆเลยค่ะ มากับรถเลยมากับบริษัทเลย เป็นมากับบริษัทเลยเบิ่งดูพี่น้อง ยังดีๆอยู่เลยค่ะจังซี่ก็สิมีแหน่ตำหนินิดหน่อยค่ะพี่น้องค่ะมี ก็ธรรมดาเนาะค่ะเนาะก็ธรรมดาเพราะว่าเป็นรถมือสองบ่เป็นรถมือแรกก็เป็นธรรมดาค่ะมีตำหนิบ้างนิดหน่อยค่ะ เป็นล้อ เป็นเวฟไอ125ค่ะพี่น้องมันสิมีมาสองคันเดี๋ยวคนน้ำพองกับเสียพี่น้องเบิ่งทั้งสองคันเลยค่ะ ถ้าผู้ใดสนใจเดี๋ยวคนน้ำพองสิขึ้นเบอร์โทรข้างหน้าเด้อค่ะป้ายทะเบียนนครราชสีมาป้ายทะเบียนก็สวยค่ะพี่น้องค่ะสวยงาม ก็เฮามีเหลี่ยมมีหยังพร้อมโอนแม่นบ่แก่เก้จ้ะ มีเหลี่ยมมีหยังพร้อมโอนเรียบร้อยเสร็จสรรพค่ะพิกัดค่ะอยู่อำเภอนาด้วงค่ะอยู่จังหวัดเลยอำเภอนาด้วงเดี๋ยวคนน้ำพองสิขึ้นเบอร์โทรเด้อค่ะเด้อสิขึ้นเบอร์โทรเจ้าของรถเพิ่นให้คุยกับเจ้าของเพิ่นรถเองรถได้บ่ค่ะเจ้ เพิ่นว่ารถได้ค่ะพี่น้องเพิ่นต่อง่ายเว้าง่ายค่ะต่อง่ายเว้าง่ายเฮาต่อมาสอบเฮาโทรมาสอบถามกับเจ้าของรถเพิ่นเอาค่ะพี่น้องค่ะนี่เป็นเครื่องแห้งๆเลยค่ะนี่เป็นเวฟร้อยค่ะพี่น้องเวฟ125เวฟร้อยไอ หัวฉีดค่ะพี่น้องค่ะนี่ขั้นที่สองบาทนี่ค่ะมันสิมีมานำกันสองขั้นค่ะพี่น้องค่ะเป็นสองขั้นอันนี้ก็เดิมๆเบิ่งดูตะแกรงตะแกรงก็สงสัยสิมากับรถเลยค่ะนี่ สงไหมค่ะ มากับรถเลยอันนี้แห้งดีค่ะพี่น้องค่ะสภาพเดิมๆเดี๋ยวคนน้ำพองสิบอกราคาเด้อค่ะเด้อบัตรสุดท้ายสิขึ้นเบอร์โทรบอกราคาบอกราคาบอกเบอร์โทรเจ้าของรถเพิ่นนำค่ะอันนี้ก็เป็นเวฟไอ125คือกันค่ะพี่น้องค่ะเวฟไอ125หัวฉีดค่ะพี่น้องค่ะหัวฉีดเป็นรถประมูลมาบอกค่ะโอ้พี่น้องเอ้ยบ่ต้องผิดหวังค่ะพี่น้องบัดนี้มันสิเป็นรถประมูลค่ะพี่น้องเป็นรถที่ประมูลมาเฮามีใบเสร็จสรรพพร้อมโอนพร้อมเสร็จสรรพเรียบร้อยเลยค่ะ ซื้อไปเฮาบ่ต้องห่วงค่ะพี่น้องบ่ต้องย่านว่าเฮาย่าน อะไรนี่ค่ะเพราะว่ารถที่รถเป็นประมูลมาถ้าบ่ดีก็สิประมูลมาบ่ได้ค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ก็เป็นสภาพเดิมๆค่ะพี่น้องค่ะสภาพเดิมๆเป็นรถล้อซี่คือกัน ค่ะนี่บ่แม่นล้อแม็กคัสซี่ค่ะพี่น้องค่ะเป็นเครื่องบัดนี่คนน้ำพองสิเอาให้พี่น้องเบิ่งเป็นเครื่อง เป็นเครื่อง อุ้ยพี่น้องตัวนี้แห้งเครื่องแห้งค่ะค่ะเครื่องข้างในแห้งเขารออยู่ค่ะพี่น้องค่ะ พร้อมกับไอ้รถเลยคันซี่ ผู้ใดสนใจก็สิให้ขึ้นเบอร์โทรค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องสภาพเดิมๆอยู่สภาพเดิมๆมากับรถเลยค่ะนี่ค่ะ มากับรถเลยนี่อันนี้ก็ป้ายทะเบียนนครราชสีมาคือกันค่ะพี่น้องค่ะนครราชสีมา เป็นรถที่ประมูลมามีเหลี่ยมมีหยังเซ็ตซับเรียบร้อยพร้อมโอนทันทีเลยค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดสนใจกันนี่ค่ะใหม่ๆเลยเยี่ยมๆเลยสภาพนี่นิ่งขนาดเลยค่ะพี่น้องยกโป้ให้เลยค่ะ ยกโป้ให้เลยสภาพเดิมๆดีๆอยู่ค่ะพี่น้องนี่ เบิ่งดูค่ะ ส่วนมากนี่สิเป็นไอ้ที่มากับรถเลยค่ะนี่เฮาสิบ่ได้ซักเฮาสิบ่ได้แต่งหยังยากค่ะเฮาซื้อไปเฮาก็พร้อมใช้งานได้เลยค่ะสีก็สีเดิมๆค่ะสีเดิมเฮาบ่ได้สาดสีบ่ได้หยังก็สิมีตำหนิแหน่นิดหน่อยตัวนี้คือมีเบาะหม่องนี้ค่ะแต่บ่ใช่ปัญหาเนาะค่ะเนาะค่ะบ่ใช่ปัญหาเลยค่ะอันมื้อนี้แนวมื้อนี้บ่ใช่ปัญหาขอแต่ว่าเครื่องดีค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าก็เครื่องดีดีเด้อค่ะพี่น้องนี่เครื่องแห้งๆอยู่เลยเดี๋ยวคนน้ำพองสิอ้อมไปทางนั้นเสียพี่น้องเบิ่งเครื่องมัน ไป ก็มาตั้งนี่ให้พี่น้องเบิ่งเครื่อง นี่ค่ะ เป็นจังไดเครื่องบัดนี้ ค่ะ เครื่องก็ดีๆอยู่ค่ะนี่บ่ยินบ่มีเยิ้มบ่มีหยังเด้ค่ะนี่ เครื่องก็แห้งๆอยู่จ้ะมาเบิ่งข้างหน้าบัดนี้ เบิ่งข้างหน้าค่ะพี่น้องค่ะ หน้าปัด ไฟเกียร์ออกหมดค่ะพี่น้องค่ะ ไฟจงไฟเกียร์ออกหมดไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแต่ค่ะ ไฟสูงไฟต่ำปรับได้เลยค่ะ พี่น้องปรับได้เลย ปรับได้ปกติเลยค่ะนี่ค่ะ ซื้อไปคือเฮาบ่ได้เฮ็ดหยังยากไหมค่ะบ่ได้เฮ็ดหยังยากคือ ค่ะซื้อไปใส่งานได้เลยค่ะเฮาสิไปใส่ไปธุระธุรังหรือว่าไปใส่ภายในบ้านเฮาค่ะพร้อมเสร็จสรรพเลยค่ะ พี่น้อง เฮามีมาสองคันเดี๋ยวไอ้คนน้ำพองไอ้สองคันนี้สิขึ้นราคาอยู่เท่าใดค่ะเจ๊ประมูลเอ้ยเปิดอยู่เท่าใดค่ะ อยู่29,000ค่ะพี่น้องค่ะ29,000นี่พร้อมโอนพร้อมเสร็จสรรพเรียบร้อยเด้อค่ะเฮาสนใจจังใดเฮาก็โทรมาสอบถามเจ้าของรถเพิ่นเองเด้อค่ะเด้อ สอบถามเจ้าของรถเพิ่นเองเด้อเดี๋ยวคนน้ำพองสิขึ้นราคาแล้วก็สิขึ้นเบอร์โทรเจ้าของเพิ่นรถไว้เด้อค่ะเด้อค่ะคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อพิกัดไอ้นาด้วงเนาะค่ะเนาะค่ะอำเภอนาด้วงจังหวัดเลยค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวคนน้ำพองสิขึ้นเบอร์โทรเพิ่นไว้ให้ดอกค่ะคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆผู้ที่เข้ามาเบิ่งเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามคนน้ำพองเดี๋ยวสิพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะ